สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะ มาบอกวิธีการประกอบปีกนะครับสำหรับชุดยิงของทางค่ายเรานะครับผมเพราะว่าเวลาเราส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดบนหรือว่างานพร้อมยิงนะครับเราจะแยกปีกออกจากรางอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาขนส่งไปมันต้องแพ็คไปอย่างนี้ครับมันจะไม่เกะกะครับจะต้องถอดปีกออกเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าได้ไปลูกค้าต้องประกอบปีกเองนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการประกอบปีกนะครับเพราะว่าปีกของค่ายเราเวลาใส่ไปค่อนข้างจะฟิตนะครับผมไปชมกันครับ โอเคนะครับเวลาที่ทางค่ายส่งงานไปนะครับเราจะแยกปีกออกไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีชุดลูก roller นะครับผมตัวนี้จะเป็นปีกสี่สิบห้านะครับเสริมยางเส้นหนึ่งนะครับลูกค้าขอมาก็จัดให้นะครับผม ก่อนจะประกอบปีกนะครับให้ถอดลูก roller นี้ออกก่อนนะครับออกจากปีกทั้งสองด้านเลยนะครับผม โอเคนะครับ เวลาเราประกอบไปนะครับ นะฮะ ปุ๊บเดี๋ยวนะครับ ด้านนี้จะอยู่ด้านล่างของรางนะครับผมจะเป็นตัวล็อกยางนะครับให้น้าสังเกตดีๆนะครับตรงนี้ให้คว่ำลงนะครับผมให้ประกอบนี้ฮะจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ พอไปถึงตรงเนี้ย มันจะเริ่มฟิตนะครับเนี่ย ให้ใช้น้ำมันนะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันจักรอะไรก็ได้ครับหยอดนิดนึงนะครับผมตรงปีกนะครับก่อนเคาะเข้านะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดียังไงครับปีกฟิตๆอย่างนี้ฮะ แล้วก็นี่ฮะใช้ไม้นะครับเคาะด้านนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่าใช้ไม้เคาะในด้านนี้นะครับอย่าใช้เหล็กอย่าใช้ค้อนนะครับใช้เป็นไม้ครับ ค่อยๆเคาะนะครับ อ่าเคาะหาตำแหน่งครับ อ่า เหตุ เหตุที่ให้ถอดลูก roller ออกเพราะว่า อ่าถ้าเป็นปีกสี่สิบสองธรรมดาลูก roller เรามันจะพ้นขอบมาประมาณสองมิลมันจะโดนลูก roller ให้ถอดทั้งซ้ายทั้งขวา เคาะหาแนวครับ แล้วก็ให้ดูนะฮะ รูเนี่ยมันจะ สองข้างเนี่ยจะเสมอกันนะฮะก็พยายามเคาะให้อยู่ตำแหน่งกลางนะครับ นี่ฮะค่อยๆทำครับ ปีกมันจะฟิตนะครับ อ่า พอเริ่มใกล้ อ่าใกล้ดูดูสองข้างนะฮะรูตรงนี้ฮะสอดเชือกครับให้มัน สองข้างเท่ากันแล้วก็พลิกมาดูครับรูน็อตด้านนี้ครับ นะ น็อตสามตัวนะฮะ ถ้ารูน็อตตรงปุ๊บ อ่าแล้วก็ลองขันดูนะครับ น็อตจะให้ดีก็จุ่มน้ำมันนิดนึงก็ได้ฮะแต่ตัวนี้ผมจุ่มมาแล้วฮะ ไม่อยากจุ่มเยอะเดี๋ยวเยิ้มครับ อ่าค่อยๆขันเข้านะครับ ถ้ามันไม่เข้าไม่ต้องไปฝืนนะครับแสดงว่ารูยังไม่ตรงนะครับ อ่าตัวนี้ตรงอยู่ครับ เห็นไหมฮะ ขันตัวบนหรือตัวล่างก่อนก็ได้นะครับ แล้วตัวล่างนะครับตัวกลางเอาไว้ที่หลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันนะครับ ตัวนี้มันมีเกลียวไปแล้วนะครับผม พอถ้าลูกค้าขันเรารู้สึกว่ามันมันฝืดนี่แสดงว่ารูไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเกลียวมัน มันมีเกลียวในตัวมันจะไม่ฝืดมากนะครับ เพราะว่าเราขันไปแล้วตอนประกอบนะฮะ แค่ถอดแยกให้ลูกค้าเฉยนะครับ อ่า พยายามอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ มันเป็นน็อตเกลียวปล่อย มันจะไม่ฝืดนะครับ เพราะว่า เราขันแล้วมันมีเกลียวก่อนหน้านี้แล้วครับ มันต้องไม่ฝืดครับ ถ้าฝืดแสดงว่าปีนเกลียวต้อง ต้องอย่าฝืนเข้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเกลียวรูดนะครับ โอเคครับ นี่ครับแค่นี้ครับง่ายๆ แล้วก็ใส่ลูกโรลเลอร์ปกตินะครับผม ทีนี้นะครับทำไมทำไมปีกของค่ายเราถึงฟิตนะครับ นี่ฮะมาดูช่องว่างตรงนี้นะครับผม การเข้างานของปีกครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ กล้องซูมนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ช่องว่างระหว่างปีกกับรางนะครับ เราจะเก็บงานโค้งปีกตรงเนี้ย ให้เข้ากับอ่า ตรงไอ้ร่องที่เป็น milling ครับร่องตรงเนี้ยเขาใช้ milling milling เดินนะครับ เพราะฉะนั้นร่องตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นไอ้สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงสุดปลายของร่องเนี้ยมันจะเป็นโค้งๆเพราะฉะนั้นเวลาเข้าปีกเนี่ยปีกเดิมๆมันมาเป็นสี่เหลี่ยมครับ ต้องใช้ตะไบค่อยๆตะไบนะครับ ตะไบให้ได้ส่วนโค้ง แล้วก็เข้าไปให้ฟิตนะครับ เห็นไหมครับซ้ายขวา นี่นะครับจุดสำคัญที่น้าๆหลายคนเวลายิงไปนานๆนะครับทำไมน็อตถึงคอนนะครับ เพราะว่ามันมีช่องว่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นงานค่ายเราเราใส่ไปเนี่ยมันจะฟิตพอดีอะปีกนี่คือต้องเอาไม้เคาะเข้านะครับ เนี่ยฮะ ต่อให้ไม่มีน็อตสามตัวเนี่ยก็ยังไม่คอนเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีช่องว่างให้ให้ปีกคอนนะครับ นี่เป็นหัวใจสำคัญเวลาเข้าปีกนะครับ เราทำตัวต่อตัวนะครับ ปีก ปีกกับรางนะครับ ผม ปีกตัวนี้ปีกหนึ่งตัวก็เข้าได้กับรางตัวนั้นเท่านั้นนะครับ ผมเอาไปใส่ตัวอื่นก็ไม่ได้ครับรูรูน็อตไม่ตรงกันนะ เพราะว่าเราเข้างานทีละตัวเนี่ย ปีกมันจะไม่โยกครับ แข็งแรงครับ ยิงลงไปครับ จะไม่มีปัญหาปีกคอนนะครับสำหรับน้าๆที่มีปัญหาปีกคอนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีช่องว่างครับ ต่อให้น้าจะยึดน็อตสี่ห้าตัวตรงนี้ก็ช่างนะครับ คอนเหมือนเดิมครับเพราะตัวรับน้ำหนักคือคือน็อตนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างยังไงมันก็โยกได้ครับ แต่ถ้ามันไม่มีช่องว่างครับ มันเข้าแน่นอย่างเงี้ย น็อตสามตัวเนี้ย มีหน้าที่ยึดไม่ให้ปีกไปซ้ายไปขวาแค่นั้นเอง ไอโยกเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวขัดไว้ครับ ขัดปีกครับร่องเนี่ย นี่ฮะวิธีการเข้าปีกฮะ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนน้าที่มีปัญหา มีช่องว่างแล้วปีกคอนก็ต้องหาอะไรอุดนะครับ อาจจะใช้เศษตะปูหรือว่า บางคนอาจจะใช้ขี้เลื่อยหรืออะไรอุดแล้วก็กาวร้อนหยอดนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีช่องว่างครับ แต่ถ้าเป็นพวกกาวร้อนอะไรอย่างเงี้ย เวลาอยากจะถอดปีกมาซ่อมมาเปลี่ยนเนี่ยมันจะยากนะครับ ก็ลองพิจารณาเอาครับ วิธี ดี ไอ วาย ครับ โอเคครับ ครับนานะก็เห็นไปแล้วนะครับ วิธีการประกอบปีกของค่ายเรานะครับ ไม่ยากนะครับผม เวลาลูกค้าได้งานไปสำหรับ งานที่รีวิววันนี้จะเป็นชุดบนนะครับผมราง อาร์ เอ สี่ นะครับผมใส่ลูกจากทางด้านปลายนะครับผมอย่างที่เคยรีวิวไปหลายคลิปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นปีก สี่สิบห้า ยางเสริมหนึ่งเส้นนะครับผมเมื่อใส่ยางเสริมปุ๊บเนี่ยครับเราก็ต้องทิ้งปลายยาวนะครับ ปกติงานค่ายจะทิ้งปลายสั้นใช่ไหมครับพอเป็นยางเสริมปุ๊บเนี่ยตัวยางเสริมเนี่ยมันต้องมี ปลายกันยางข้ามมานะครับผม ปลายก็เลยต้องทิ้งยาว ตัวนี้ทิ้งปลายสามสิบห้าเซนนะครับผมก็ไล่ อ่าไล่เลียวให้นะครับลดน้ำหนักไปให้นะครับผม ชุดบนที่เห็นนี่อ่าราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอุปกรณ์ก็มีที่เหน็บกระบอกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ กระบอกไม่มีเชือกนะครับผมสำหรับชุดบนแล้วก็ ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นชุดลูก roller นะครับผม ถ้าเป็นปีกธรรมดาก็หักค่าลูก roller ออก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมลองทักเข้ามาได้สำหรับน้าๆที่อยากได้ชุดบนนะครับผมมีรางมีรางทั้งหมดอ่าสี่แบบนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็มีรางกลมนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ รางสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับผม ราง ball track นะครับผมแล้วก็ราง อาร์ เอ สี่ นะครับ ball track กับ อาร์ เอ สี่ ใส่ลูกจากด้านปลายเหมือนกันนะครับผมมิติคล้ายๆกันนะครับแต่ตัว ball track หมายเลขสามนั้นจะจะเพียวกว่าตัวนี้ครับตัวนี้รางจะค่อนข้างโตกว่านิดนึงนะครับผม โอเคครับ สำหรับแว่นตาที่น้าถามมาที่ใส่รีวิวอยู่นี่ก็จะเป็นเลนส์ Eagle Eye นะครับ ออกสีเหลืองหน่อยนะครับเวลาเรามองมองหมายมองปลาอย่างเงี้ย มันจะตัด ตัดแสงตัดเงานะครับผมบนผิวน้ำให้เห็นตัวปลาชัดเจนนะครับสำหรับเลนส์ Eagle Eye สำหรับน้าๆที่ไม่ชอบสีเหลืองนะครับ ค่ายเราก็มีอ่า อย่างตัวนี้ ตัวนี้สีไหนนะ
เหลือง
อ่า ตัวนี้สีชา นะครับทรงสปอร์ตแบบที่ผมใส่เงี้ยฮะ สีชาเนี่ยฮะ ตัวนี้จะแถม ผ้าเช็ดแว่นด้วยนะครับผม ตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาทมีผ้าเช็ดแว่นแล้วก็กล่องนะครับ กล่องใส่แว่นนะครับเวลาออกมงออกหมายกลัวทับแว่นหัก ออกหมายเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ไว้อย่างนี้ครับรูดซิป ครับ ห้อยกระโปรงกระเป๋าได้ครับมีที่เหน็บ ตัวนี้ก็จะป้องกันเลนป้องกันไม่ทับแว่นตาหักนะครับตัวนี้ใช้ได้ ส่วนราคาย่อมเยาลงมาอีกนะครับผม เวลานั้นนะ สำหรับนานะที่อ่าเพิ่งหัดเล่นไม่อยากจะซื้อแพงตัวนี้ก็เป็นสีชาครับจะเป็น ใส่ดีเหมือนกันครับตัวนี้สีชานี่เลนส์โพลาไรซ์ตัดแสงสะท้อนบนผิวน้ำเหมือนกันนะครับมองเห็นปลาชัดเจน ตัวนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับแต่ตัวนี้เอยตัวนี้จะไม่มีกล่องนะครับ แล้วก็เลนส์ออโต้ครับ ออโต้ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมตัวนี้เลนใช้ดีนะครับไม่ใช่เลนแบบ เลนแบบเคลือบธรรมดานะครับตัวนี้ เลนไม่ค่อยหลอกตาตัวนี้จะเป็นสีใสๆนะครับผม สำหรับวันที่ฟ้าครึ้มแสงไม่ค่อยมีหลังฝนตกหรือเมฆเยอะอย่างฮะ เลนออโต้ช่วยได้ครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงครับเลนออโต้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ชม ตัวนี้เลนดีมากครับ เกรดดีมาก เดี๋ยวให้แอดมินเรา อ่า นี่ตัวนี้ครับ ภูมิใจนำเสนอเลนออโต้ตัวนี้สุดยอดครับผมลองใส่แล้วครับตัวนี้จะเป็นเลนใสนะครับเวลาเรามองอย่างเงี้ยแต่เวลาเราใส่ออกหมายจริงเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันจะช่วยปรับแสงนะครับ ถ้าแสงเยอะปุ๊บมันจะช่วยปรับแสงให้ดู soft ลงนะครับผมสบายตาแล้วก็เลนตัวนี้ไม่หลอกตานะครับผมใส่ไปถ้าเป็นเลนหลอกตานะนะลองใส่แว่นนะครับถ้าเลนหลอกตาปุ๊บ จากที่เราใส่ไม่ใส่แว่นตาพอใส่ปุ๊บเหมือนดินมันจะยกสูงขึ้นนะครับผมนั่นคือหลอกตาครับแต่ถ้าเป็นเลนที่ได้มาตรฐานโอเคปุ๊บเนี่ยเราใส่ไปปุ๊บพื้นดินมันต้องมันต้องอยู่ในแนวแนวแนวเดิมๆเหมือนอ่าแนวเรียบเหมือนเดิมที่เราไม่ใส่แว่นตานะครับแต่ถ้าเป็นเลนหลอกตาใส่ปุ๊บแผ่นดินเหมือนมันจะยกสูงขึ้นนะครับผมนั่นคือมันหลอกตาเลนไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูว่า อันนี้มันเป็นอ่าชุดอุปกรณ์ที่เขาเอามาให้ test นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอันนี้ตอนไม่ใส่กล้องนะครับผม เดี๋ยวจะ test ให้ดูว่าเอ้ยไม่ใช่ใส่กล้องครับใส่แว่นนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นทดสอบนะครับ แผ่นทดสอบสำหรับเลนโพลาไรซ์นะครับ อ่าเห็นแผ่นทดสอบไหมครับว่าจะมีรูปคนตกปลาอยู่นะครับผมแต่นาๆจะไม่เห็นปลาใช่ไหมครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเวลาใส่แว่นเลนโพลาไรซ์เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเห็นปลายังครับ นี่แหละครับเลนโพลาไรซ์ข้อดีของเขานะครับถ้าออกเห็นไหมครับปลาหายไปครับ พอใส่แว่นเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมีคนตกได้ปลาแล้วครับ โอ้เล่นได้ทั้งวันครับนี่ไง <laughs> โอเคนะครับ ครับนั่นแหละครับก็เป็นคุณสมบัติของเลนโพลาไรซ์นะครับสำหรับอ่านานานักยิงปลาจำเป็นต้องมีนะครับแว่น แว่นสายตาพวกนี้นะครับช่วยให้เรามองเห็นปลาใต้น้ำได้ได้ดีนะครับผมมันจะช่วยตัดอ่าแสงสะท้อนของก้อนเมฆที่อยู่บนผิวน้ำนะครับผมแสงสะท้อนของอ่าเงาไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้เรามองเห็นปลาชัดเจนขึ้นนะครับโอกาสจะได้ตัวจะได้ยิงมันก็ดีขึ้นนะครับผมอีกอย่างนึงเรื่องของการใส่แว่นตานอกจากจะช่วยเรื่องการปรับแสงสะท้อนแล้วครับยังช่วยป้องกันอันตรายบางทีเรามองซ้ายมองขวากิ่งมงกิ่งไม้อย่างเงี้ยครับจะชนลูกตาเราได้นะครับผมอันนี้มันก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้วก็ยางอีกเหตุการณ์นึงที่ผมเจอกับตัวเองเลยก็คือเรื่องของยางขาดอะไรขาดนี่ครับผมเคยโดนนะครับยางฟาดเข้ามาถ้าไม่มีแว่นตานี่คือตาบอดไปแล้วครับผม ก็ลองหามาใช้กันนะครับสำหรับน้ามือใหม่ครับหรือน้ามือเก่าที่ยังมองหาแว่นตาในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ คุณภาพผมถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าผมใช้เองด้วยนะครับแว่นพวกนี้ก็เลยอยากแนะนำนะครับผมสนใจสินค้าก็ทักมานะครับ ในเพจต้อมฟิชออนนะครับผมแล้วก็ส่งข้อความมาที่ เฟสบุ๊ค ต้อมฟิชออนนะครับผมหรือจะโทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวเราแอดมินเรารับสายครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้า นะครับผมสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมเบอร์นี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็รีวิวง่ายๆนะครับผมสำหรับน้าๆที่สั่งชุดยิงของเราไปแล้วก็ชุดบนนะครับผมแล้วก็แอบขายแว่นตานิดนึงครับสปอนเซอร์ของเรา ครับต้องทำมาหากินครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้าๆมากครับสำหรับการรับชมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ